สนับสนุนข่าวโดย The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว ยี่สิบสี่ กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษพัทยา ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ได้มีญาติพี่น้องของผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ มายืนรอต้อนรับกลับบ้านกันเป็นจำนวนมาก สำหรับผู้ต้องขังที่ได้รับการพระราชทานอภัยโทษในปีนี้ จะอยู่ในโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการฝึกแก่ผู้ต้องขังที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เรือนจำพิเศษพัทยา กรมราชทัณฑ์ จำนวน สองร้อยแปดสิบห้า คน เป็นคนไทย สองร้อยแปดสิบ คน และชาวต่างชาติ ห้า คน ซึ่งเป็นการประยุกต์ใช้ทฤษฎีใหม่แบบชาวบ้าน ปั้นโคก ขุดหนอง ทำนา เพื่อสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ ในพื้นที่ขนาดเล็ก โดยสามารถดำเนินการได้ในทุกเรื่อง และมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนพื้นฐานความคิด การฝึกวินัย การลงมือปฏิบัติ ตลอดจนการแก้ปัญหาในสถานการณ์จริง เพื่อให้ผู้ต้องขังสามารถพึ่งพาตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อนได้ เมื่อพ้นโทษออกไปภายนอก สำหรับพิธีปิดโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจ และความหวังรุ่นที่สอง ได้รับเกียรติจากนายภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีปิด โดยมีนายมานพชมชื่น ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษพัทยา กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้มีนายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ปลัดจังหวัดชลบุรี และนายอำนาจเจริญศรี นายอำเภอบางละมุง เข้าร่วมในพิธีอีกด้วย
ไม่เจอกันกี่ปีครับ
สามปีครึ่งค่ะ